ไม่เชื่อ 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 ไม่เชื่อว่าคุณรักจริงหากคุณรักจริงให้ทิ้งเมียคุณมา อย่าทะเบียนเรียบร้อยให้ชัดเป็นน้อยก็ไม่
สี่ดอก เว้าเรื่องกิจการโรงงานของเฮาบ่ดังล่ะตอนนี้เอ้ยกระนักใจอยู่ คนการคนงานเฮาลาออกเกือบหมดแล้ว
จังไดจังว่าสันเอยพัชรี
สาเหตุที่เขาลาออกเขาว่า คุณนายจำปี ขี้ที่ขี้เหนียวสันใด
อีใดวะหนังหนาใดวะ ผู้ใดพอใจอยู่จังอยู่ ผู้ใดบ่พอใจอยู่ไปเลย
กูอีสุดขาวๆบริสุทธิ์พุทธพองเป็นย่องใหญ่นี่ละว่าก่อนมูน่ะนะ
ว่ากูจังใด
<laughs> อุ้ย คุณนายขาตื่นมายังมือเศร้าแต่เศร้าแต่เสกะจมปิดจมแปดจ้ากเรื่องหยังกะยืนจมอยู่ไม่นี่เหตุหอดซับหอดสิ่งใดน้อนี่น้อง
อีโก
โอ้ย โยโกกะว่าโยโกอย่าว่าโกเสือๆแล้วว่ามันกิ่งเหลนได้นี่
โยโก คือจังสี่ดอก
จังใดน้อง
อุกใจเรื่องผัวยังบ่ทันพ่อเด้มึง ไม่นำซ้ำนั่นน่ะคนงานอยู่โรงงานเฟอร์นิเจอร์ลาออกเกือบเบิดเด้
คนงานโฟเจอแล้วออกเกือบเบิด
บ่ได้บ่ได้กู
อย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียสเดี๋ยวหน้าจะบ่สวยสดงดงามนะ
เป็นจังไดอะนี่นะกูเป็นหยังเดี๋ยวนี้
หน้าสมมติน่ะคิดเรื่องหวยเพราะคิดเรื่องงานพร้อมหน้าสิบ่พองใสหาซื้อขี้มาท่าได้แล้ว
นี่กูบ่ฮู้ยี่ห้อใส่ยี่ห้อใด้
โอ ยคือทางบ่เปิดเบิ่งเคเบิลนั่นน่ะ
อีหยังก็
เคเบิล
เคเบิล ว่าจังได
คิมบองตีบ่เคยได้ยินพี่น้องรัตนาเพิ่นใส่เบิดอำเภอนั่นล่ะ
บองเต
สวยเลิศเชิดหญิงสวยจริงมั่นใจสวยกว่าใครๆเพราะดิฉันใช้บองเต
คือสีงาม
บองเตสิคะทากันยุง <laughs> ใส่สามมือ
ข้าผู้เดียวโลด
ใส่สามมือว่าต้องว่าถึงแล้วค่ะคุณนาย
เป็นหยัง
ฟ้าเหลื่อมอยู่เวียงจันทน์ดิฉันสแตกเขาอยู่ตารางเฮือนนาเขาฝ่าเว้นแบบส่วนตัว
สมน้ำหนาสร้างบ่ตายหย่อนขีมเนาะมึง
<laughs> ยาสิไปสิเด็ดก็ติดป้ายรับสมัครสิคะ
<laughs> ดีคือกันเป็นหนทางที่ดีมากเลยโก
ใช่
เอาจังสี่เด้อพากันไปนักกะอีฝ่ายนี่ ไปติดป้ายรับสมัครคนงานเน้นๆนะ
เน้นๆว่า
รับสมัครคนงานชาย
คนงานโอ้
ในวงเล็บ โสดเท่านั้น <laughs>
ไม่เอากระเทยใช่ไหมคะ
บ่เอา
<laughs> แต่มีเมเดียวกับอีข้านเกลือแก่เพราะแห้งแล้วเอาจังสี่คุณนายฟ้าวไปกันถอดเดี๋ยวรถจะติด
นั่นนั่นนั่นตัว ฟ้าวฟ้าวฟ้าวไป
ฟ้าวไป <laughs> คุณนายไปเอาลอลอลำลำแต่ว่าเป็นบาวโลโซ่แม่นบอกค่ะ
แต่งตัวปันปอ กินนอนง่ายๆแต่มีจิตใจ ซื่อใสอดทน มาจากบ้านนา เดินฝ่าความจน หาความสู้ทน น้องฮักคนจริงใจ ไผสิว่าจังใด น้องขอฮักชายป่อนปอ ไผสิว่าจังใด น้องขอฮักคนติดดิน
ไปหาเอาผู้บ่าวโลโซลอลอลำถึกสเปคคุณให้มาเหตุการณ์เหตุงาน
สวมยินขาดเข่าเสื้อยืดต่อเก่ามอซอหน้าตาบ่ลอแต่ก็พอบังใด สิเป็นตาหักนั่นก็คือนิสัย บ่เอาเปรียบไผมีน้ำใจต่อทุกคนกับสินกันหลายกับชายมียศศักดิ์น้องเคยรู้จักเอาใจยากมักอุ่นเคยมาจีบน้องแต่คบกันได้บ่ดนเบิ่งเหตุเบิ่งผลคงไปกันบ่ได้ดีมาบัดนี้น้องมีใจตั้งต่อมาบัดนี้น้องมีใจตั้งต่อบุพเพพาผู้พ่อคนพ่อรวมหวมทาง เป็นลูกจ้างแต่ใจแกร่งคือหินถึงเป็นชายชาวดินก็บ่เสียเลยน้อง ส่องน้องคอยจอบส่องมองทางอ้ายขับมอเตอร์ไซค์ห่างมาจอดบังเสาไฟ รอ ทุกเย็นบ่เคยเล่นลิ้นรับน้องไปกินลูกชิ้นปากซอย พอกันแค่วันละหน่อยแต่รักเต็มร้อยอยู่เต็มหัวใจ สู่งานใดย้อนแรงใจอายซอยสู่งานใดย้อนแรงใจอายซอยมีปัญหาใหญ่น้อยเอารอยยิ้มเบิ่งแง เงินบาทแบ่งกระเบแบ่งกันยืมเหตุให้ลืมความจนตั้งแต่นางมีอาย มาผู้ชายชาวดิน กางเกงยีนเสื้อยืดปอนปอนบอกกับใจว่าใช่คนนี้แน่นอนบอกกับใจว่าใช่คนนี้แน่นอนถ้ามีเงินก่อนแน่นอนได้แต่งดอง ใจสีห้องให้อายครองเต็มที่ ใจสีห้องให้อายครองเต็มที่ ตัดสินใจเทื่อนี้บ่มีมื้อเปลี่ยนคำ ขอบอกย้ำน้องมักบ่าวโลโซ ถึงสิคือจิโก แต่ว่าใจเพิ่นงามแท้